5, 4, 3, 2, 1.
บุญยรัตน์โปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ ดอกไม้ในประเทศไทย 1. ดอกราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์หรือคูน เป็นพืชพื้นเมืองของเอเชียใต้ ตั้งแต่ทางตอนใต้ของปากีสถาน ไปจนถึงอินเดีย พม่า และศรีลังกา ดอกราชพฤกษ์เป็นดอกไม้ประจำชาติไทย นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ในพื้นที่เขตร้อนและกึ่งเขตร้อน เจริญเติบโตได้ดีที่สุดในที่โล่งแจ้ง 2. ดอกปีบ ปีบเป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ 15 เมตร มีดอกรูปแตรสีขาวหอมอ่อนๆ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ เรือนยอดเป็นพุ่มทรงกระบอก กิ่งก้านมักจะย้อยลง เปลือกสีน้ำตาล แตกเป็นร่องลึกตามยาวของลำต้น 3. ดอกขจร ขจรมีชื่ออื่นอีกเรียกว่าสลิดป่า เป็นดอกไม้ที่มีช่อสีเหลืองเจือสีขาวหรือสีชมพูอ่อน ดอกขจรเป็นประเภทไม้เลื้อยเถาเล็กชนิดหนึ่ง 3. ดอกช้างกระ มีลักษณะใบหนา แข็ง ยาวประมาณ 25-30 เซนติเมตร กว้างประมาณ 5-7 เซนติเมตร ช่อดอกเป็นรูปทรงกระบอกโค้งลง ช่อดอกยาวประมาณ 20-40 เซนติเมตร 5. ดอกอัญชัน อัญชันเป็นไม้เถาลำต้นมีขนนุ่ม มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ ปลูกได้ทั่วไปในเขตร้อน มีชื่อพื้นเมืองอื่นอีกคือแดงชัน 6. ดอกแขแสด แขแสดเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของแอฟริกา ปัจจุบันกระจายพันธุ์ทั่วไปในเขตร้อน สามารถปลูกในทรายริมทะเลได้ ถ้าปลูกในที่แห้งจะผลัดใบแต่ไม่พร้อมกันทั้งต้น 7. ดอกยี่หุบ ต้นของดอกยี่หุบเป็นต้นไม้พุ่มเตี้ยสูงไม่เกิน 2 เมตร แตกกิ่งใบอยู่เป็นกระจุกที่ปลายกิ่ง ใบเป็นรูปรี ดอกจะออกที่ปลายยอด ช่อละ 5-8 ดอก 8. ดอกหางนกยูง ดอกหางนกยูงหรือที่เรียกว่าหางนกยูงฝรั่ง ชมพอหลวง เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ผลัดใบในหน้าแล้ง ทรงพุ่มต้นแผ่กว้าง 9 ดอกลั่นทม ลั่นทมเป็นไม้ดอกยืนต้นมีหลายชนิดด้วยกัน แต่ปัจจุบันนิยมปลูกเรียกชื่อใหม่ว่าลีลาวดี และนิยมปลูกเป็นกันอย่างแพร่หลายอย่างมาก 10 ดอกรัก ดอกรักเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก สูง 1.5-3 เมตร ทุกส่วนมียางขาวเหมือนน้ำนม ตามกิ่งมีขน ใบเป็นใบเดี่ยว ออกตรงกันข้าม ดอกมีสีขาวหรือสีม่วง ออกเป็นช่อ เมล็ดแบนสีน้ำตาล 11 ดอกราชาวดี ราชาวดีเป็นกิ่งไม้เถาที่แตกกิ่งก้านสาขามาก ลำต้นเป็นเหลี่ยมเล็กน้อย เปลือกหุ้มลำต้นมีสีน้ำตาลอมเทา ใบดกเป็นใบเดี่ยวออกเป็นคู่ 12 ดอกกันเกา ต้นกันเกาเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ขึ้นโดยทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทย ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน จะออกดอกเป็นช่อสีเหลือง มีกลิ่นหอมขจรกระจาย 13 ดอกดาหลา ต้นดาหลาเป็นพืชล้มลุกประเภทใบเลี้ยงเดี่ยวชนิดหนึ่ง ซึ่งมีดอกที่สวยงาม มีความนิยมปลูกเป็นต้นไม้ตัดดอกที่อยู่ในวงศ์ขิง ซึ่งจัดเป็นพืชที่อยู่ในวงศ์เดียวกันกับขิงและข่าเท่านั้น 14 ดอกกระดังงา กระดังงาหรือกระดังงาไทย ชื่ออื่น สะบันงา สะบันงาต้น เป็นไม้ยืนต้นในตระกูลเดียวกับน้อยหน่าและการเวก สูง 8-15 เมตร ลำต้นตรง กิ่งมักจะลู่ลง 15 ดอกจามจุรี จามจุรีหรือก้ามปู เป็นพืชในวงศ์ถั่ว เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีกิ่งก้านสาขามาก มีใบขนาดเล็ก ดอกสีชมพู มีผลเป็นฝัก เมล็ดจะแข็ง 16 ดอกบานไม่รู้โรย บานไม่รู้โรยเป็นพืชล้มลุกในสกุลบานไม่รู้โรย มีดอกสีม่วง แดง ขาว ชมพู และม่วงอ่อน มีถิ่นกำเนิดในประเทศบราซิล ในประเทศไทยมีชื่อพื้นเมืองอื่นคือ กะล่อม ดอกสามเดือน 17 ดอกยี่สุ่น ยี่สุ่นเป็นไม้พุ่มสูง 1-2 เมตร ลำต้นและกิ่งก้านมีหนามแหลม ใบประกอบแบบขนนก เรียงสลับ ใบย่อยรูปไข่ ดอกออกที่ปลายกิ่ง เป็นดอกช่อกลีบ ดอกสีชมพู 18 ดอกชบา ชบาเป็นไม้ในสกุล มีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีน มีความผันแปรทั้งรูปทรงของใบ ลำต้น และดอกมาก ตลอดจนปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ง่าย 19 ดอกทองกวาว ทองกวาวเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางในวงศ์ถั่ว มีถิ่นกำเนิดในเอเชียใต้ตั้งแต่ปากีสถาน อินเดีย ทองกวาวมีชื่ออื่นอีกคือจอมทอง ดอกจาน เรือนยอดเป็นพุ่มกลบทับ ลำต้นแตกกิ่งต่ำ เปลือกนอกสีเทา เปลือกในสีแดง 20 ดอกบุนนาค บุนนาคหรือสารภีดอย เป็นไม้ยืนต้นเนื้อแข็ง ดอกหอม เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ พบได้ในป่าดิบชื้น ตามริมห้วย ลำธาร ต้นสูงประมาณ 25-30 เมตร ไม้เป็นไม้เนื้อแข็ง ลำต้นมีสีน้ำตาล 21 ดอกพวงชมพู พวงชมพูหรือชมพูพวง เป็นไม้เลื้อยดอกสีชมพูหรือขาว มีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโก จัดเป็นพืชรุกราน พวงชมพูเป็นไม้เลื้อยโตเร็ว 22 ดอกกัลปพฤกษ์ กัลปพฤกษ์เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง พบได้มากทั้งภาคอีสานและภาคเหนือ และเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดราชบุรี พุ่มใบแบนกว้าง ดอกสีชมพูอ่อน ออกเป็นช่อระหว่างทั้งใบหรือผลิใบใหม่ 23 ดอกลำดวน ลำดวนมีชื่อตามภาษาท้องถิ่นว่าหอมนวล เป็นไม้ดอกชนิดหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นพันธุ์ไม้พระราชทาน เป็นมงคลประจำจังหวัดศรีสะเกษ ดอกลำดวนจะไม่ผลัดใบ 24 ดอกจำปา จำปามีชื่อถิ่นกำเนิดทางตอนใต้ของจีน อินเดีย ไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย และมีชื่อตามภาษาท้องถิ่นว่า จำปากอ จำปาเขา จำปาทอง จำปาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ใบสีเขียวใหญ่เป็นมัน 26 ดอกมะลิ มะลิเป็นพันธุ์ไม้ยืนต้นพบได้ในแถบเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะพุ่มเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กจนถึงขนาดกลาง บางชนิดมีลำต้นแบบเถาเลื้อย ลำต้นมีความสูงประมาณ 1-3 เมตร 27 ดอกตะแบก ตะแบกเป็นไม้ผลัดใบสูง 15-30 เมตร ใบเดี่ยวออกตรงข้ามกันเล็กน้อย ใบอ่อนสีแดง มีขนสั้นอ่อนนุ่มปกคลุม ใบแก่ขนจะหลุดหายไป ตะแบกจะขึ้นประปรายในป่าเบญจพรรณพืชที่ค่อนข้างชุ่มชื้นทางภาคเหนือ 28 ดอกพุดตาล พุดตาลเป็นไม้พุ่มเตี้ย ตามต้นและกิ่งมีขน ใบมีลักษณะคล้ายใบฝ้ายขนาดใหญ่ ดอกมีขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายดอกชบาซ้อน บานในตอนเช้าจะมีสีขาว เมื่อสายเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู และเปลี่ยนสีเป็นชมพูเข้มในตอนบ่าย 29 ดอกยี่เข่ง ต้นยี่เข่งนั้นจะมีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนและญี่ปุ่น กระจายพันธุ์ทั่วไปในเขตร้อนและเขตหนาว เป็นต้นไม้ขนาดเล็ก พุ่มขนาดใหญ่สูงประมาณ 3-7 เมตร มีเปลือก ลำต้นเรียบ สีน้ำตาลเป็นมัน 30 ดอกเล็บมือนาง เล็บมือนางเป็นพืชไม้เลื้อยเถา ดอกมีลักษณะเป็นหลอดยาวประมาณ 4 นิ้ว ดอกมีสีแดงอมขาวหรือสีชมพู